สวัสดีพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มามามากินกุ้ง มากินกุ้งกับยายพันธุ์มานี่ย่างกุ้งตัวใหญ่ๆ ตัวโตๆเลยค่ะทุกคน ย่างปลาหมึกพี่น้อง อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกกล้วยนะจ๊ะ แล้วก็ย่างกุ้งด้วยจ้า จัดเรียงใหม่กันค่ะ เพื่อที่จะให้ได้หลายๆตัวนะคะ ย่างกุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ย่างกุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้า พี่น้องจ้า อันนี้ปลาหมึก อันนี้กุ้งนะคะ อยากอันไหนบอกมาเลยจ้า มีเสียงนกให้ฟังนำพี่น้องจ้า เสียงนกก็มี เสียงนกก็ร้อง กุ้งตัวใหญ่ๆ ใส่ไฟอีกหน่อยเนาะพี่น้องจ้า ใส่ไฟอีกหน่อยถึงจะสุกเร็ว ขออนุญาตเติมไฟ ใส่ถ่านใส่ไฟนะคะ
ผัดกะเพราทะเลรวม ปิ้งกุ้ง ปิ้งปลาหมึก
เติมถ่านเนาะจะได้จวดจ้าจะได้จวดจ้าอืมเติมถ่าน เติมถ่าน จะได้ทันใจทันใจนะคะ ใส่ไฟไปอีก ใส่ถ่านไปอีก
มีทุกคน ซื้อมา
อืม โอ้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 ตก อย่าตกนะ อย่าตกนะคะ กุ้งเต้นพี่น้อง <laughs> อยู่เทิงเหล็กปิ้งปานใดก็ยังสิเต้นหนีอยู่เนาะจ้า กุ้งเต้น กุ้งเต้น ไฟกำลังมาพี่น้องจ๋า ไฟกำลังมา น้ำมันย่อยเนาะ กุ้ง น้ำกุ้งน้ำปลาหมึกมันหยดลงไปที่ฐานที่ไฟ ทำให้ไฟมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เราก็จะเติมถ่านเข้าไปอีก เพื่อจะได้กินเร็วๆนะคะ เพื่อมันจะได้สุกไวๆนะคะ อุ๊ย ตกใจเบิด
ตองเอาโทรศัพท์ไปเล่นเขาว่าเงียบไปนี่ เออ นายตอง
สุกหรือยังคะ
ตองมาปลาหมึกปลาหมึกนี่ตอง
อันนี้สุกแล้วเนาะ ตัวนี้สุกแล้วทุกคน ตัวนี้สุกแล้วเหรอ ต้องนอนมาทางเดียวกัน มันถึงจะบรรจุได้เยอะ นอนมาทางเดียวกันนะคะ ถึงจะได้บรรจุได้เยอะ นี่นี่ ไฟก็มาแล้วค่ะ ไฟก็แรงแล้วนะจ๊ะ โอ้ โอ้ย น่าจะสุกแล้วเนาะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เบิ้งเบิ้ง
ทุกคนว่าบ่
เอาไปเก็บ ตอง
น่าจะสุกแล้วเนาะค่ะ ทุกคน
เอาไปเก็บ
น่าจะสุกแล้วนะคะทุกคน
เอาไปเก็บ พ่อไม่ให้ไปตลาดด้วยเด้อ ไม่เอาไปเก็บพ่อไม่ให้ไปตลาดด้วยนะ
ว้าวว้าวว้าวตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ไก่หลายก็ฮ้อนจ้าพี่น้อง ไก่หลายมันก็ร้อนโทรศัพท์เนาะ ปลาหมึกน่าจะสุกแล้วล่ะทุกคน ปลาหมึกสุกแล้ว เราก็จะไปหั่นจิ้มน้ำจิ้มเนาะพี่น้องจ๋า นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด ฝีมือยายพันธุ์เผ็ดเปรี้ยวหวานจากตำจากพริกขี้หนูในสวนหลังบ้านจ้ะตำเองปรุงเองค่ะ กินเองด้วยค่ะ สุกหรือยังคะ สุกแล้วเหรอเนาะ สุกแล้วค่ะ